อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว ชาวอะไรดีอะ เราเป็นคนไทยถูกไหมครับ ขอดูมือคนไทยหน่อย มีคนไม่ยกด้วยนะ เพลงนี้ไม่ได้ร้องนานแล้วนะ ไม่รู้ว่าเธอยังจำฉันได้หรือเปล่า ที่เราเคยส่งยิ้มให้กันวันนั้น แค่เสี้ยวนาทีที่เจอฉันรู้ว่าคงเป็นเธอที่ใจเฝ้าคอยตามหา สวัสดีครับรุจ ศุภรุจนะครับแนะนำตัวเองนิดนึงแล้วกันนะครับผม ขอฝากเนื้อฝากตัวชาวไทยที่น่ารักด้วยนะครับ แฟนคลับเต้มาอยู่ตรงนี้ไหมฮะ อ่า อยากย้อนเวลากลับไปเหมือนในวันเก่า ในวันที่ตัวฉันได้เจอกับเธอฉันทิ้งให้มันผ่านไปทั้งทั้งที่ยังลังเลหัวใจไม่มีเหตุผล วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจว่าไงยังรู้ คิดขึ้นได้เองบอกเลยว่าเธอให้ได้รู้ ว่าหนึ่งสองสามพร้อมกันว่าแต่ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจว่าความรู้สึกข้างในและใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้ง ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่ขอให้ได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม เอาอีกรอบหนึ่ง ก็ฉันยังไม่ได้บอกความจริง แต่ความรู้สึกข้างในและใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังอีกสักครั้ง ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่คอยได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม เดี๋ยวนะ โอเคนะครับข้างหน้าก็ เป็น เออนะครับ แฟนคลับเต้นี่ผมเชื่อเชื่อเชื่อเลยนะว่าชาติที่แล้วต้องกินนกหวีดเป็นอาหารแน่นอน เสียงแหลมมาก เอ่อโทษนะครับเอ่อวันนี้เรามาเจอกันในงานของอะไรครับ สัปดาห์อาเซียนนะครับแต่ทุกคนทำเหมือนว่ามานั่งรอทำบัตรประชาชนอยู่ นะนั่งทำไมกันเนี่ย เออไม่เกี่ยวใช่ไม่เกี่ยวนะฮะ โดยเฉพาะหลายๆคนที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะฮะโดยเฉพาะฝั่งซ้ายสุดทุกคนสังเกตดูนะครับ ใส่แว่นดำด้วยนะครับนี่มันกี่โมงแล้วนะฮะ นะฮะอ่ะนะครับก็ตะกี้ได้เจอกับน้องเต้ไปแล้วนะครับเป็นไงครับสนุกไหม เออมันเนาะทำไมเก้าอี้มันอยู่ไกลๆเนาะ เนาะพอจะดึงออกมาได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาด่าเอา <laughs> ยืนได้ไหมยืนดีกว่าไหม ยืนก็บังข้างหลังเหรอไม่มันไม่บังหรอกนะเวทีออกจะสูงขนาดนี้ นะครับมันอาจจะบังส่วนข้างล่างของผมไปไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องมองมากก็ได้นะมองข้างหน้านี่ฮะ นะ ดีไหม เออใช่ใช่พี่จะว่าอย่างนั้นแหละนะจะบอกว่ามาใกล้ๆกันก็ดีอ่ะแต่ไม่เป็นไรนั่งไปก่อนนะครับก็พูดคุยกันนิดนึงนะครับเพราะผมจะไม่ใช่สายเดียวกับน้องเต้น้องเต้เนี่ยเอะอะมาปุ๊บเพลงแรกเปิดกระทันหันเปิดเพลงกูทำไมวะ นะ นะก็ก็กลัวน้องเขาเรียกว่าเสียเซลล์ไงก็เลยเอามั่งผิดสองทีเลยนะไม่ไม่เป็นไรนะครับจริงๆไม่ใช่ความผิดใครนะความผิดผมเองนะผมเขียนเพลงไม่ดี นะครับอ่ะนะวันนี้นะเราพูดถึงเรื่องของอาเซียนนะครับหรือ ชื่อย่อว่าอะไรฮะ เออนะฮะหลายคนบอกว่าเอ้าทำไมเรียนเรียนหนังสือมาทำไมมันบอกว่า เอ บี ซี อันนี้เป็น เอ อี ซี มันไม่ใช่อันเดียวกันนะครับ หลายคนมีคนเข้าใจผิดหรือเปล่า นะ ไม่ใช่อันเดียวกัน นะฮะ เราจะเป็นสายพูดคุยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพูดคุยไปเรื่อยๆนะครับเขาบอกให้เวลาสามสิบนาทีผมขอชั่วโมงหนึ่ง นะอ่าไม่เป็นไรเราร้องเพลงดีกว่านะครับมีหนึ่งเพลงที่อยากจะ มาร้องกับทุกคนนะครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะร้องได้นะแฟนคลับเต้เนี่ย